ข่าวการตระเตรียมการปราบว่าจะปราบวันสองวันวันสองวันเนี่ยนะครับหนาหูขึ้นหนาหูขึ้น พวกเราก็เตรียม ความคิดจิตใจซึ่งความจริงไม่ต้องเตรียมเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องที่มากันเนี่ยผมสัมภาษณ์นะผมคุยกับพ่อแม่พี่น้องที่มาตอนบ่ายๆที่อยู่ในกรุงเทพมาจากสำโรงมาจาก ซอยนั่นซอยนี่นะผมถามว่าไอ้ที่มานี่ คิดยังไง ไม่กลัวบอกที่มาเนี่ยกลัวเขาจะสลายจะได้มาช่วยเห็นไหมครับคือมาโซ่ เขามาโซ่ มาโซ่มาช่วยพวกเรา นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับนายอภิสิทธิ์เกี่ยวกับนายสุเทพนายนั่นนายนี่นะซึ่งก็ เป็นสาระบ้างไม่เป็นสาระบ้าง นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าจนถึงวันนี้ อภิสิทธิ์ ยังไม่สำนึกในโทษกรรม ยังไม่ตัดสินใจยุบสภาอันนี้ที่แน่ๆสุเทพ พยายาม ถึงวันนี้แล้วก็ยังพยายามที่จะกอบกู้ความพ่ายแพ้ ที่จะกอบกู้ความพ่ายแพ้ ที่จะ เตรียม ต่อสู้กับพวกเรา รอบใหม่ นะครับก็คือมาสลายหรือมาปราบ พ่อแม่พี่น้องครับ การที่เรามานั่งอยู่ที่นี่ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องจากต่างจังหวัดกำลังทยอยเข้ามานะครับ พ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดที่ทยอยเข้ามานี่ ได้ข่าวว่าเขาจะตั้งด่านตรวจคราวนี้ตรวจ ไม่เข้ามาตรวจอย่างแข็งขัน ไอ้ที่พ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดเข้ามานี่นะครับ ทาง แกนนำส่วนกลาง ยังไม่ได้ระดมนะครับ มาเอง มาเอง ทนไม่ได้ ไม่เป็นสุข ทุกข์ใจ กลัวว่าจะเกิดการปราบปรามพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ไม่ได้ข่าวไม่ได้ข้อมูลข่าวสาร เนื่องจากว่ารัฐบาล มันปิด People Channel มันปิดวิทยุชุมชนมันปิดเว็บไซต์ พ่อแม่พี่น้องก็ อยู่ที่บ้านไม่ได้ ร้อนรนทนไม่ได้ก็มากัน นี่ ไม่ใช่ระดมนะยังไม่ได้ระดมนะครับมาเอง ก็ทยอยกันมาทยอยกันมาทยอยกันมา แล้วก็ตอนบ่ายๆนะ เหมือนกับทุกวันพี่น้องกรุงเทพก็จะมา การที่เรามาชุมนุมอยู่ที่นี่มาอยู่ที่นี่เนี่ยถือเป็นการต่อสู้แล้วนะครับ เป็นการต่อสู้ที่มีพลัง ไม่จำเป็นจะต้องไปไหนหรอกอยู่ที่นี่ก็มีพลัง ที่ผมพูดวันก่อนว่าเวลานี้ในประเทศไทยเรา นะครับในประเทศไทยเรานี่มีสองอำนาจรัฐ มีสองอำนาจการเมือง มีสองอำนาจรัฐหรือสองอำนาจการเมือง อำนาจรัฐอำนาจการเมืองเก่า อยู่ที่ กรมราบ11อยู่ที่รัฐบาลและกรมราบ11อำนาจการเมืองใหม่ อยู่ที่นี่ เป็นอำนาจของประชาชน สองอำนาจนี้กำลังต่อสู้กัน ทุกรูปทุกแบบ นะครับกำลังต่อสู้กันทุกรูปทุกแบบ นะครับ เขาเรียกว่าเกิดภาวะอำนาจคู่ เกิดภาวะสองอำนาจหรืออำนาจคู่ที่ ต่อสู้กันต่อต้านกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปที่ไหนเราอยู่ที่นี่เนี่ย มันก็เป็นอำนาจ ของประชาชน ที่กำลังต่อต้าน ต่อกรกับอำนาจเก่า อำนาจการเมืองเก่าอำนาจรัฐเก่า ที่มีรัฐบาลอภิสิทธิ์แล้วก็มีทหารกรมราบ11อยู่ที่ศูนย์บัญชาการอยู่ที่ราบ11นะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาด เป็นเรื่องแปลกประหลาดมากนะครับว่ารัฐบาล ได้ใช้ กรมกองทหาร เป็นที่ตั้ง กรมกองทหาร ก็ทำหน้าที่ พิทักษ์ รัฐบาลปกป้องรัฐบาล นะครับนี่เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่ไม่ค่อยมี ผมก็อยากจะถามว่า ไอ้พรรคประชาธิปัตย์น่ะ ที่ตั้งมา60 กว่าปี ที่มี อุดมการณ์ แล้วก็ ประกาศตัว อ้างตัวว่าเป็นประชาธิปไตยนะเป็นจริงหรือเปล่า นะครับไม่ได้เป็นเลยนะครับพรรคนี้นี่เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมเป็นพรรค นิยมอำนาจ สนับสนุนอำนาจ และเมื่อมีอำนาจก็ จะใช้อำนาจ ลูกแก่อำนาจ มีช่วงหนึ่งนะครับมีช่วงเดียวเท่านั้นน่ะที่พรรคนี้แสดงตัว เริ่มมีบทบาทในการต่อต้านเผด็จการทหารอยู่บ้าง คือช่วง ระบอบเผด็จการทหารจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมนะครับ14-15 ปี จนกระทั่งทำให้คนหลงเชื่อ ว่าพรรคนี้นี่เป็นพรรค ต่อต้านเผด็จการ ไม่ชอบทหารเกลียดทหารต่อต้านเผด็จการจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ท่าแท้เนี่ยสำแดงให้เราเห็นมา อย่างน้อยก็1 ปี 2 เดือน 3 เดือน อย่างน้อยก็37 วันที่ผ่านมาว่าพรรคนี้นี่โดยท่าแท้แล้วเนี่ย นิยมการใช้อำนาจนิยมเผด็จการ ไม่ได้เป็นพรรคประชาธิปไตย ไม่ได้เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ประชาธิปไตย นะครับไม่ได้เป็นพรรคที่ อยู่ข้างประชาชน อยู่ข้างประชาชน แต่ไม่ว่าจะเป็นพรรคแบบไหน อีกไม่นานคงถูกยุบพรรคนะครับคงถูกยุบ คงถูกยุบ ปิดฉากปิดทำนาน พรรคประชาธิปัตย์พรรคตอแหล พรรคตอแหล พรรคลงปั้นน้ำแข็ง ลงปั้นน้ำไม่เป็นตัวคือปั้นน้ำแข็งนะครับ ผมเป็นคนใต้ ก็ต้องพูดถึงคนใต้หน่อยหนึ่ง ว่าผมเป็นคนใต้ตั้งแต่เกิดมา พอจำความได้ พอจำความได้ พ่อแม่ ไปฟังเขาปราศัยหาเสียง เขาก็พาลูกๆพาลูกไปด้วยพาผมไปด้วย สมัยที่มีการเลือกตั้ง ในปี 2500 ปี 2500 นะครับเลือกตั้งสองครั้ง 2526 ผมอยู่ก็พาผมไปฟังเขาปราศัยหาเสียง แล้วก็วันเลือกตั้ง แม่ก็พาผมไปพอดีผมเป็นลูกสุดท้อง ติดแม่ ก็ ได้ยินได้รู้ได้ยินได้ฟังพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าไม่เข้าใจ เลือกตั้ง อีกครั้งหนึ่ง หลังจาก จอมพลสฤษดิ์ทำรัฐประหารขับไล่จอมพลป.พิบูลสงครามในวันที่ 16 กันยายน 2500 ก็มีการเลือกแล้วก็ตั้งรัฐบาลเฉพาะกาล นายพจน์สารสินเป็นนายกรัฐมนตรีจัดการเลือกตั้งในเดือนธันวาคมปี 2500 ปีนั้นเหมือนกันนะครับ ผม ก็ไปกับแม่อีกคือติดแม่ แล้วก็ต่อมาก็ได้ยินได้ฟังพรรคประชาธิปัตย์ได้ยินได้ฟังนักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์สสพรรคประชาธิปัตย์ ปากกล้า ปากกล้า นะปากกล้าโจมตีเจ้านาย ก็ชอบนะครับ ผมก็เหมือนคนใต้ทั่วไป เกิดมาเพื่อชอบพรรคประชาธิปัตย์ เกิดมาเพื่อชอบพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นิยมชมชอบ ทีนี้เมื่อมาเรียนหนังสือที่มหาลัย นะครับมาเรียนหนังสือมหาลัย ธรรมศาสตร์ เริ่มศึกษาการเมือง แล้วก็มีความคิดทางการเมือง ก็จะมีรุ่นพี่ ปี3ปี4และมีคนที่เป็นอาจารย์ มากระซิบมาบอกว่า อย่าไปเชื่อไปปัดนะไอ้ไปปัดมันไม่ดีนะมันไม่ดีนะ เราก็ได้คิด